สวัสดีครับครูพละออนไลน์ครับวันนี้ครับจะพาทุกท่านนะครับมารู้จักเกี่ยวกับตัวชี้วัดนะครับตัวชี้วัดมันคืออะไรเดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจกันอ่ะมาเริ่มดูกันได้เลยครับ ตัวชี้วัดก็คือตัวชี้วัดเนี่ยระบุสิ่งที่นักเรียนพึงรู้และปฏิบัติได้ รวมทั้งคุณลักษณะของผู้เรียนในแต่ระดับชั้น อ่า ตรงนี้คุณจำไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำไว้ตรงนี้คือเป็นประเด็นสำคัญมากในการออกข้อสอบถ้าเขาถามว่าตัวชี้วัดคืออะไรตัวชี้วัดก็คือ สิ่งที่ระบุว่าผู้เรียนเนี่ยรู้ปฏิบัติได้รวมทั้งมีคุณลักษณะของผู้เรียน ผมยกตัวอย่างแบบนี้นะครับนักเรียนพึงรู้ก็คือ K ใช่ไหม ปฏิบัติได้ก็คือ P process กระบวนการรวมทั้งคุณลักษณะก็คือ A เค พี เอ เพราะฉะนั้น เค พี เอ จะต้องมาด้วยกันอย่างชัดเจน ถึงเราเราถึงจะสามารถตอบคำว่าตัวชี้วัดได้ เค พี เอ ชัดเจนนะครับเราไปดูต่อนะ ในแต่ระดับชั้นเนี่ย ซึ่งสะท้อนถึงมาตรฐานการเรียนรู้มีความเฉพาะเจาะจงและมีความเป็นรูปธรรม นำไปใช้ในการกำหนดเนื้อหาจัดทำหน่วยการเรียนรู้จัดการเรียนการสอนและเป็นเกณฑ์สำคัญสำหรับการวัดประเมินผลเพื่อต่อ ตรวจสอบ คุณภาพผู้เรียนนะครับ ตรงนี้ก็สรุปมาให้แล้วอยู่ด้านล่างอ่านี่ตรงนี้นะครับก็คือตัวชี้วัดระบุสิ่งที่นักเรียนพึงรู้และปฏิบัติได้รวมทั้งคุณลักษณะนั่นเองก็คือ เค พี เอ นั่นเองนะครับถ้ามาแค่ K กับ P ก็คือนักเรียนพึงรู้และปฏิบัติได้อันนั้นคือมาตรฐานการเรียนรู้มาตรฐานการเรียนรู้ก็คือตัวแม่ตัวชี้วัดก็คือตัวลูกหลายๆตัวชี้วัดก็กลายไปเป็นตัวไปเป็นหนึ่งหนึ่งมาตรฐานหนึ่งมาตรฐานก็แบ่งออกมาเป็นหลายๆตัวชี้วัดอย่างเงี้ยนะครับอ่ะทำความเข้าใจได้ดังนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าประเภทของตัวชี้วัดเป็นยังไง ตัวชี้วัดชั้นปีครับตัวชี้วัดชั้นปี ตัวชี้วัดชั้นปีคืออะไรก็คือเป็นเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนในแต่ละชั้นปีในระดับการศึกษาภาคบังคับครับ ก็คือเป็นเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนในแต่ละชั้นปีระดับการศึกษาภาคบังคับการศึกษาภาคบังคับก็คือตั้งแต่ประถมหนึ่งจนถึงมัธยมสามนะครับประถมหนึ่งจนถึงมัธยมสามจะใช้เป็นตัวชี้วัดชั้นปี ต่อไปไปดูอีกหนึ่งตัวชี้วัด ตัวชี้วัดก็คือตัวชี้วัดช่วงชั้นครับอีกหนึ่งตัวชี้วัดนะเป็นเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนในระดับ มัธยมศึกษาตอนปลายนะครับก็คือตั้งแต่ม สี่ จนถึงม หก นะครับก็คือใช้ตัวชี้วัดช่วงชั้นถ้าเป็นการศึกษาภาคบังคับเนี่ยใช้ตัวชี้วัดชั้นปีการศึกการศึกษาตั้งแต่ม สี่ ถึงม หก เนี่ยก็คือระดับมปลายเนี่ยใช้ตัวชี้วัดช่วงชั้นจะใช้คนละตัวชี้วัดนะครับต่อไปเราไปดูต่อนะครับ เกี่ยวกับ การกำหนดตัวชี้วัดอ่าไปดูกันว่าคือยังไงอ่าดูนะว หนึ่งจุดหนึ่ง ป จุดหนึ่งทับสอง อ่าก็คือป หนึ่งทับสองอ่ะนะครับมาดูก่อนป หนึ่งทับสองเนี่ยนั่นก็คือตัวชี้วัดชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งข้อที่สองนั่นเองนะครับต่อไปคือสาระที่หนึ่งมาตรฐานข้อที่หนึ่งคืออะไรครับก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ตรงนี้นะครับ อ่าต่อไปคือกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ก็คือวอแหวนเห็นไหมวอแหวนอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับก็คือเราจะได้ เข้าใจนะครับต่อไปไปดูตัวชี้วัด มัธยมศึกษาตอนปลายบ้างนะครับอ่ามาดูนะก็จะเป็นในตัวชี้วัดช่วงชั้นและนะครับดูตัวชี้วัดชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายข้อที่สามก็คือตัวนี้ นะครับม สี่ถึงหกใช่ไหมข้อที่สามนะครับต่อไปคือสาระที่สองมาตรฐานข้อที่สองครับก็คือตัวนี้นะครับและต่อไปคือ กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างประเทศภาษาต่างประเทศคือใช้ต่อเต่านะครับ อ่าก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นประเด็นในการออกข้อสอบของคำว่าตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานสองห้าห้าหนึ่งนะครับยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับครูพละพาติวกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ